สุพรทิพย์ช่วงรังษีนะคะ เป็นกรรมการมูลนิธิรักไทย โดยปกติก็ทำงานเป็น charity project การกุศลต่างๆอยู่แล้ว จะทำด้วยตัวเองหรือร่วมกับกลุ่มเพื่อน เรื่องของการช่วยเด็ก เรื่องสร้างโรงพยาบาลต่างๆ แต่พอเห็นความมุ่งมั่นของทีมงานนะคะ แล้วพอเราลงไปในพื้นที่จริง ไม่ว่าจะเรื่องของการดูแลเด็กในชุมชน คนงานต่างด้าว หรือว่าการไปทำฝายร่วมกับชุมชนในพื้นที่กันดารต่างๆเนี่ยเพื่อคนนะคะ เพื่อคนโดยไม่มีข้อจำกัดว่าต้องคนนั้นต้องคนนี้ต้องชาตินั้นหรือชาตินี้ค่ะ เป็นความชื่นใจของการทำงานว่าเราได้โอกาสมากกว่าคนอื่นที่ได้มาลงพื้นที่แรกๆเลยจะเป็นพื้นที่ชานเมืองค่ะ ชานเมืองกรุงเทพแรกๆเลยเราก็จะทำแบบในชุมชนที่มีแรงงานข้ามชาตินะคะ แล้วก็ดูเรื่องของโรงเรียนเด็กเด็กในชุมชน เพราะว่าเขาอยากให้เด็กตรงนั้นเนี่ยที่คุณพ่อแม่ไปทำงานแล้วเขาต้องมีคุณภาพชีวิต รักไทยก็มีการเรียนการสอน การสอนหนังสือ การสอนภาษาไทย ประทับใจมากๆเลยที่เขาพูดว่าอยากให้เด็กทุกคนที่ได้มีโอกาสมาเติบโตในแผ่นดินไทยได้รักประเทศไทย ส่วนที่ภาคใต้นะคะ เราก็จะเจอกลุ่มสตรีซึ่งน่ารักมาก เขาจะทำเสื้อผ้าให้เราใส่และตั้งใจเย็บให้เรา แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ทำไมเขามีหัวใจให้เรามากขนาดนั้น ใจดีกับเราจังเลยอะเราเพิ่งมาครั้งแรก เขาก็บอกว่าเขาเห็นความตั้งใจของเรา คือเราตั้งใจอยากไปจริงๆ อยากไปทำงานกับเขา อยากไปคุยกับเขาเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่สิ่งที่เขาตอบแทนกลับเรามา เรามีความรู้สึกว่ามันเกินคุ้ม ส่วนไปทางเหนือเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเป็นป่าเนาะ ไปร่วมกับชุมชนทำฝายน้ำ ก็มีความเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น เพราะเราไปอยู่ในป่าเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยถ้าเราไปทำร้ายสภาพแวดล้อมทำให้เขาไม่สมดุล ไปทำร้ายป่าไม้ เขาก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เช่นกัน เราต้องเข้าใจสิ่งแวดล้อมแม้เพียงเล็กน้อย แม้เราจะเทียบว่าสิ่งนั้นไม่มีชีวิตไม่ใช่ค่ะ เขาเป็นชีวิตก็เป็นพลังงานกับเรา เขาขับเคลื่อนไปกับเรา ก็สนุกมาก โดยรวมในความเป็นจริงเรานึกว่าเราไปให้นะ ไม่ใช่หรอก เขาให้เรา <laughs> แล้วเราก็ให้ตัวเองด้วยนั้นเวลาได้ไปทำงานกับมูลนิธิเราก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราให้ไปอ่ะจริงๆแล้วมันสะท้อนกลับทุกสิ่งอย่าง แล้วมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปค่ะ มูลนิธิรักไทยเนี่ยเราเดินนโยบายเรื่องของ empowering women อยู่แล้วนะ และเราเชื่อในการขับเคลื่อนของผู้หญิงบทบาทที่มีความสำคัญของสตรี ซึ่งจะเป็นแรงที่ขับเคลื่อนและสนับสนุนฝ่ายผู้ชาย ครั้งหนึ่งเคยไปลงพื้นที่ทางอีสาน แล้วรักไทยเนี่ยจะตั้งเรื่องของโรงงานเย็บผ้าให้ แล้วผู้หญิงก็มาเรียนรู้การเย็บผ้า แล้วเราก็ไปสร้างห้องเรียนอันหนึ่งให้เด็ก เพราะเราเชื่อว่าเด็กไม่ควรอยู่ห่างจากแม่ แม่คือโรลโมเดลที่ดี ในโอกาสครบรอบ 25 ปีนี้อยากบอกคนอื่นๆมากกว่าว่า มูลนิธิรักไทยทำอะไรมากกว่าที่คุณนึก แล้วก็เราเข้าถึงรากของชุมชน รากของปัญหาคำนึงถึงในเรื่อง human being ในเรื่องมนุษย์ โดยไม่แบ่งแยก อยากจะให้ผู้บริจาคที่บริจาคมาแล้วภาคภูมิใจด้วยว่าเราใช้เงินเขาทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า อยากเชิญชวนให้คนที่กำลังดูว่าจะใช้เงินสาธารณกุศลส่วนตัวกับใคร อยากฝากรักไทยไว้ให้พิจารณาค่ะ